คุณผู้ชมครับเวลาที่เรามีกลิ่นปากเวลาที่พอมีกลิ่นปากจะทำให้เราไม่มั่นใจในการที่จะพูดคุยต่างๆนะครับหรือว่าในการเจรจาเวลาพี่อ้อมไปเป็นพิธีกรหรือว่าไปเจรจาคนอื่นพอมีกลิ่นปาก
อืม ค่ะ โอ้โห ไม่มั่นใจอะไม่มั่นใจก็จะพูดแบบมุบมิบมุบมิบพูดไม่เต็มคำนะคะ
ก็จะรู้สึกว่าดูไม่มั่นใจดูไม่น่าเชื่อถือมากยิ่งขึ้นด้วยถูกต้องนะครับเพราะฉะนั้นเองหลายๆคนหาสาเหตุไม่เจอว่ากลิ่นปากเนี่ยเกิดจากอะไรเพราะบางคนแปรงฟันเยอะแล้วบางคนใช้ไหมขัดฟันแล้วแต่ก็ยังมีกลิ่นปากอยู่สุขภาพในช่องปากเองก็ยังรู้สึกแบบโหมันมีอาการนู้นอาการนี้เกิดขึ้นมาเยอะแยะมากมายจริงๆแล้วสาเหตุมันเกิดจากอะไรเดี๋ยววันนี้เรามีคำตอบกันด้วยและที่สำคัญเดี๋ยวจะมีรีวิวจากผู้ที่ใช้จริงด้วยว่าปัญหาเหล่านั้นที่เขาเคยเจอเนี่ยเขารู้สึกยังไงกันบ้างและเขาเป็นยังไงกันบ้างเอาเป็นว่าไปชมสกู๊ปนี้กันก่อนเลยดีกว่าครับ
ใช่เสียบุคลิกนะคะ ค่ะ อืม
แต่ก่อนหน้านี้ผมก็มีปัญหาเรื่องกลิ่นปากนะฮะ เรื่องกลิ่นปากนี่มีมานานแล้วผมก็ไม่รู้ตัวว่าตัวเองจะเป็นมามีกลิ่นปาก แล้วพอดีคนรอบข้างเขาก็จะบอกว่าเอ๊ะกลิ่นปากคุณนี่แรงไปไหม เกินไปไหมว่าเป็นของคุณมีกลิ่นปากเรื่องอะไรปัญหาเรื่องอะไรเขาก็หาน้ำยามาให้เราบ้วนปากเลือดออกจากตามไรฟันก็มีบ่อยครั้งนะฮะปกติแฟนผมก็ซื้อมาแทบทุกยี่ห้อเลยแต่มัน ไม่ได้ดั่งใจสักอย่าง เพื่อนผมเข้ามาหาผมเขาใช้มาก่อนแล้วเขาแนะนำให้ผมใช้ ว่าเอ้ยน้ำยาตัวนี้ใช้ดีนะเขาเลยแนะนำให้ผมผมก็ลองเอามาใช้ดูตามที่เขาแนะนำใช้เสร็จแล้วดี ดีมากๆเลยครับตอนนี้ว่าผมว่ากลิ่นปากก็เบาเยอะเลยแล้วก็เลือดออกตามไรฟันก็ถือว่าเบาเยอะเลยครับผมแล้วก็ตอนนี้คนรอบข้างก็ชมว่าปากผมหอม เหตุผลผมที่มั่นใจน้ำยาตัวนี้ก็ผมมั่นใจเกิน 100% เพราะว่ามันเป็นส่วนผสมของน้ำยาสมุนไพรธรรมชาติมากกว่าที่จะเป็นสารเคมีครับการอมมันจะมีความชุ่มคอขึ้นมาเยอะเลยอ่ะมันไม่มีกระด้างในคอเลยอ่ะมันมีความชุ่มฉ่ำที่คอด้วยแล้วก็กลิ่นปากก็เบาเยอะเลยช่วงนี้น้ำยาตัวนี้ถ้าคนไหนมีปัญหาเรื่องกลิ่นปากนะฮะแล้วก็เลือดออกตามไรฟันเนี่ย ถ้าทุกคนหรือว่าทุกท่านเนี่ยถ้าไม่ลองก็ไม่มีใครรู้ว่ามันดีจริงไม่ดีจริง ทุกคนต้องลองครับ
นี่ครับคือรีวิวจากผู้ที่ใช้จริงนะครับว่าปัญหาเหล่านั้นที่เขาเคยเจอเนี่ยหายไปแบบชะงักงานเลยเอางี้ดีกว่าพี่อ้อมจัดโปรโมชั่นให้คุณผู้ชมแบบเต็มๆเลยดีกว่า
ใช่ จัดเลยดีกว่าวันนี้เรามี2โปรให้คุณผู้ชมเลือกนะคะเลือกได้โปรเล็กโปรใหญ่ค่ะโปรแรกนะคะ3แถม2ในราคาเพียง
ครับ
1,050 บาทนะคะส่วนโปรที่2โปรทดลองค่ะ2แถม1ในราคา700 บาทค่ะคุณผู้ชมค่ะคุณผู้ชมสะดวกโปรไหนจัดไปเลยค่ะโปรนั้นนะคะแล้วก็ส่งฟรีทั่วประเทศนะคะแล้วก็โทรมาได้นะคะตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอนี้เลยนะคะรวมถึงถ้าคุณผู้ชมกลัวว่าโทรมาไม่ติดเพราะตอนนี้แน่นอนว่าจัดโปรขนาดนี้คนโทรมาเยอะ
ถูกต้องครับ ใช่แล้ว
สแกน QR code นะคะที่ขึ้นอยู่หน้าจอได้เลยค่ะคุณผู้ชมค่ะสแกนเข้ามาสั่งซื้อเอาไว้ได้เลยนะคะ
ใช่แล้วนะครับ หรือว่าจะเบอร์โทรศัพท์นะครับที่ 345 8833 นะครับแล้วก็
ค่ะ
085 345 8844 นั่นเองนะครับโปรโมชั่นดีๆแบบนี้ต้องบอกว่าจัดเต็มเลยที่เราจัดให้กับคุณผู้ชมเลยนะฮะ
โดยเฉพาะส่วนประกอบของเจ้าตัวนี้นะเป็นสมุนไพรแบบเข้มข้นค่ะคุณผู้ชมค่ะสมุนไพรของเราก็มีตัวหลักๆเลยนะคะกานพลูค่ะช่วยเรื่องกลิ่นปากได้บางชะงะงัน
ใช่แล้ว โอ้ ใช่แล้วนะครับ
นะคะ
เรารู้กันดีอยู่แล้วว่าเป็นสมุนไพรที่เกี่ยวกับเรื่องของในการรักษาปากแบบนี้หรือว่าที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตรงนี้เลยนะฮะ
เนี่ยที่คุณยศถือ ถูกต้องนะคะ ค่ะ
แล้วก็ยังมีนอกจากกานพลูนะยังมีดอกพิกุลแล้วก็ใบสะระแหน่ด้วยนะครับที่เป็นสารประสานที่ทำให้
ใบ ถูกต้องนะคะ
Inter Clean ตัวนี้แหละมีประสิทธิภาพมากที่สุดเลย
ใช่และเจ้าตัวนี้นะคะจะเข้าไปดูดสิ่งสกปรกเดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปดูภาพก่อนใช้และหลังใช้นะคะคือปัญหากลิ่นปากของเรานี่นะคะคุณผู้ชมค่ะมันเกิดจากการที่เศษอาหารต่างๆมันหมักหมมอยู่นะคะเราออกมาไม่หมดมันไม่หมดเพียงแค่คุณผู้ชมแปรงฟันหรือว่าไหมขัดฟันเท่านั้นนะคะมันยังอยู่ตามซอกซอนนะคะคุณผู้ชมแปรงฟันยังไงให้ตายอ่ะมันก็ออกไม่หมดดังนั้นเจ้าตัวนี้จะเข้าไปดูดค่ะพวกไอ้สเตปโตคอคคัสที่อาจารย์เคยบอกนะคะแบคทีเรียต่างๆนี่แหละค่ะก่อนใช้และหลังใช้นะคะกลั้วปากประมาณ30วินาทีถึง1นาทีหลังใช้จะออกมาเป็นเมือกๆอย่างเงี้ยแหละค่ะคุณ
ใช่แล้ว ถูกต้อง ใช่แล้วพวกแบคทีเรียต่างๆ ถูกต้องนี่คืออย่างที่บอกกันไปว่ามี
ค่ะ
Inter Clean เนี่ยมีฤทธิ์ในการที่จะดูดแบคทีเรียที่อยู่ในซอกปากในช่องฟันนะครับให้ออกมาในที่บริเวณที่ขนแปรงไม่สามารถไปถึงเนี่ยแหละดูดออกมาแล้วพอบ้วนออกมานะครับจะเห็นพันภาพแบบนี้เลยเพราะฉะนั้น
ค่ะ ใช่ค่ะ
ตัวนี้แหละดีมากๆในการที่จะดูแลรักษาฟันเพราะจะทำให้ฟันของเราเนี่ยแข็งแรงอยู่คู่กับเราไปได้แบบนานๆเลยนะครับ
ใช่ค่ะโปรวันนี้นะคะ3แถม2ในราคา 1,050 บาทคุณผู้ชมคะขวดนึงนี่นะคะใช้ได้นานทีเดียวนะดิฉันใช้คนเดียวเนี่ยเดือนหนึ่งดิฉันได้เลยนะขวดหนึ่งนะคะ3แถม2
ถูกต้อง ใช่
1,050 บาทนะคะหรือว่าเซตที่2เซตเล็กนะคะ2แถม1ในราคา700 บาทซื้อไปฝากพ่อแม่ผู้ใหญ่ที่รักใกล้จะปีใหม่แล้วนะไปหาคุณพ่อคุณแม่เนี่ย
ใช่แล้ว ซื้อไปฝากกันได้
ต้องซื้อไปฝากกันได้นะคะเพราะว่าเชื่อว่าปัญหาช่องปากกลิ่นปากฟันผุสารพัดรำมนาดเหงือกอักเสบเวลาใคร
ปากเป็นแผล
ปากเป็นแผลอะไรพวกนี้เจ้าตัวนี้ชะงักงันเลยทีเดียวนะคะรวมถึงใครที่มีปัญหาฟันผุอันนี้ดิฉันจะเก็บไว้เป็นเหมือนยาสามัญประจำบ้านเลยนะคะเพราะว่าถ้าใครฟันผุแอบบอกเลยนะคะเคล็ดลับก็คือเอาอมเจ้าตัวนี้อมไปไว้นานๆเลยนะไม่
ใช่แล้วนะครับ ประมาณสัก5 นาที
ต้องกินยาแก้ปวดเลยเจ้าตัวนี้มันจะเข้าไปจัดการเลยทีเดียว
เดี๋ยวจะดีขึ้นอาการปวดจะค่อยๆดีขึ้นนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเอง
นะคะย้ำโปรอีกนิดค่ะคุณยศ
ถูกต้องแล้วนะครับใครที่สนใจนะครับก็โปรโมชั่น3ขวดนะครับแถมไปเลยฟรีๆอีก2ขวดรวมเป็น5ขวดในราคาเพียง 1,050 บาทกับอีก1โปรโมชั่นนะครับคือซื้อ2แถม1นั่นเองในราคาเพียง700 บาทใครที่สนใจก็สามารถที่จะสแกน QR code นะครับหรือว่าติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 0853458833 แล้วก็ 0853458844 นั่นเองนะครับโปรโมชั่นดีๆแบบนี้จัดให้กับคุณผู้ชมแบบพิเศษพิเศษเลยนะครับ
ค่ะแต่ว่าวันนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะหมดเวลาแล้วนะคะเจอกับรายการของเราได้ใหม่นะคะในวันพฤหัสบดีนะคะวันนี้เราสองคนลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ใช่แล้วครับ สวัสดีครับ